สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องพจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่วัดดอนยายหอมนะครับ จะพาทุกคนนะครับ มากราบ หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม ครับวันนี้ก็บรรยากาศภายในวัดก็ ปานกลางครับคนก็จะมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับ เข้าไปกราบ สรีระสังขารหลวงพ่อเงินด้านในนู่นเลยนะครับ ตรงนู้นเลยนะครับ ศาลาธรรมโสรสนะครับ เข้าไปกันเลยนะครับ ศาลาธรรมโสรส สถานที่ประดิษฐาน สาลี สรีระหลวงพ่อเงิน เทพเจ้าแห่งดอนยายหอม ครับ สรีระของหลวงพ่อเงินก็จะอยู่ ด้านในเนี่ยนะครับ เข้ามาด้านในวัตถุมงคลก็จะอยู่ที่เดียวกันเลยนะครับในศาลา ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับบูชาวัตถุมงคลก็ด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็ บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง ตามกำลังศรัทธานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตู้ วัตถุมงคลหลวงพ่อเงินรุ่นเก่าๆนะครับ ที่ทางวัดได้เก็บเอาไว้ เอาไว้ ให้กับ ประชาชนที่มา ที่วัดนะครับ ได้ชมกัน นี่ครับเข้ามาด้านใน ครับสรีระสังขารของ หลวงพ่อก็อยู่ด้านในนี้เลยนะครับแล้วก็ นี่ครับ คาถาบูชาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม จะเป็นรูปเหมือนรูปหล่อครับของหลวงพ่อเงิน ก็นำแผ่นทองนะครับ มาปิดทองกราบหลวงพ่อเงิน ขอพรหลวงพ่อเงินกันได้เลยนะครับ ครับทางวัดก็จะมีแผ่นทองให้นะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนหอมนี่ก็เป็นรูปภาพครับ ภาพ เป็นรูปภาพ ตรงนี้ก็นี่ครับ บริขารของใช้ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมก็จะมี ครับ หลวงพ่อได้ใช้ ทางวัดก็จะเก็บเอาไว้ ให้ ประชาชนที่เข้ามา วัดดอนยายหอมแห่งนี้ก็ได้ มารับชมกันนะครับ ของใช้ของหลวงพ่อสมัยเก่าๆที่ หลวงพ่อยังมี ชีวิตอยู่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศภายใน ศาลานะครับเดี๋ยวเราไปชมวัตถุมงคลกันครับ ครับตรงนี้เลยครับเป็นรูปภาพก่อนเลยนะครับรูปภาพ ภาพหลวงพ่อเงินครับสมัย หลวงพ่อยัง ยังยังเป็นหนุ่มอยู่เลยครับนี่ครับ บูชาสามร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็สามร้อยเหมือนกันนะครับนี่ครับ โอ้นี่ครับเป็น รูปเหมือนรูปหล่อครับของคุณยายหอมนะครับ สองพันนะครับ เราก็จะเริ่มมา มุมนี้นะครับ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับ ครับ
ไม่เสียเองนะส่วนเกินนะ ฉันจะบอกว่าไม่เอาเอายาไทยนี่แหละ
นี่ครับ นี่เป็นพระพิมพ์ กับหัวนะครับกับหัวกับหัว
ยังเลิกอะไรตายเหมือนกันหมด
นี่ครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่อยดีแล้วทูบมาสามสิบ
โทษนะครับที่ต้องกลับหัวให้ เอฟ ซี หนังสือ
เออยาพิษกัน
เทพเจ้าแห่งดอนยายหอมครับ สองร้อยห้าสิบบาท นะครับ พระสมเด็จรุ่น ซ่อมกระเบื้องโบสถ์วัดดอนยายหอม หนึ่งร้อยบาทอ๋อนี่ครับนี่ครับทุกคนครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เหรียญครับเหรียญ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับเป็นเหรียญนะครับสองร้อยบาทนะครับ นี่ครับสองร้อยบาท ตรงนี้เป็น พระกิ่งหลวงพ่อเงินครับพันตำลึง นี่ครับเป็นพระกิ่งนะครับทุกคนครับ บูชาห้าร้อยบาทนะครับ นี่ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับเพื่อคนละรุ่นกันนะครับน่าจะเป็นคนละเนื้อนะครับทุกคนครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นพระกิ่งเหมือนกันนะครับพันตำลึงครับ บูชาสองร้อยบาทนะครับนี่ครับ โอ้ อันนี้ สามร้อยบาทนะครับบูชาสามร้อยบาท เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์กลางครับพิมพ์กลาง พิมพ์กลางก็บูชา สองร้อยบาทนะครับ ตรงนี้พิมพ์ใหญ่ ตรงนี้พิมพ์กลางนะครับพิมพ์ใหญ่สามร้อยพิมพ์กลางสองร้อยนะครับ พิมพ์เล็ก หนึ่งร้อยบาทครับทุกคน พิมพ์เล็กหนึ่งร้อยบาท นี่ครับ ส่วนเหรียญ เหรียญครับเหรียญ สองร้อยบาทนะครับนี่ครับ ตรงนี้ เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อครับ พร้อมตู้เลยนะครับกรอบแก้ว สองพันนะครับ ตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับทุกคนครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนเดียหอมครับ สี่พันนะครับนี่ครับ สองพันกับสี่พันนะครับ รูปเหมือนหลวงพ่อ อยู่ในกรอบแก้วเลยนะครับ ส่วนตรงนี้โอ้นี่ครับทุกคนครับเป็นอ่า เหรียญเล็กๆนะครับเป็นเหรียญ เหรียญเล็กๆบูชา ยี่สิบบาทนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ยี่สิบบาทเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญเล็กๆครับทุกคน ยี่สิบบาท นี่ครับเหรียญเล็กๆเลยครับยี่สิบบาทครับ ตรงนี้ ยี่สิบห้าบาทครับ นี่ครับ วัดดอนยายหอม มูลนิธิหลวงพ่อเงินอุปถัมภ์ครับนี่ครับ ตรงนี้เป็น รูปเหมือนหลวงพ่อเงินนะครับ ปีสองห้าห้าหก ห้าร้อยบาทนะครับบูชาห้าร้อยบาท นี่ก็เป็นรูปเหมือนเหมือนกันครับ แต่คนละเนื้อนะครับนี่ครับ นี่ก็บูชา สามร้อยบาทนะครับทุกคนครับนี่ครับ นี่ครับ ห้าร้อยกับสามร้อย ที่เป็นเหรียญ หนึ่งร้อยบาทครับทุกคน
พระครูสังฆรักษ์อวยพร
อันนี้ของหลวงพ่ออะไรครับ
หลวงพ่ออวยพรพระครูสังฆรักษ์อวยพร
อ๋อครับผม
เจ้าวาดองค์ปัจจุบัน
ตอนนี้คือเหรียญเจ้าวัดองค์ปัจจุบันนะครับนี่ครับ
เนี่ยรูปถ่ายท่านเนี่ยรูปถ่ายท่านเนี่ย
อันนี้อันนี้บูชาป่ะครับเนี่ย
มีมีภาพให้ดูรูปถ่าย
อ๋อเป็นรูปถ่าย
ปลุกเสก อายุแปดสี่เจ็ดรอบเหรียญเจ็ดรอบ
หลวงพ่ออวยพร ครับนี่ครับ
เหรียญเจ็ดรอบ
อ๋อนี่ครับเหรียญ
ใช่
หนึ่งร้อยบาทครับบูชาหนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ใช่หลวงพ่อเงิน
อ๋ออันนี้เป็นของหลวงพ่อเงิน
ใช่
หนึ่งร้อยบาทครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อเงินนะครับนี่ครับ บูชาหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็คือของหลวงพ่อเงินหมดเลยเหรอครับ
หลวงพ่อเงินหมดทางนั้นหลวงพ่อเงินหมด
ครับผม นี่ครับนี่ก็เป็นเหรียญของหลวงพ่อเงินนะครับ
เรื่องไปก้า
เหรียญอัปปาก้าหนึ่งร้อยบาทไปสองร้อยครับบูชานี่ครับโอ้
ย้อนรุ่นไฟฟ้าเดินเรื่อง
นี่ย้อนยุคเหรอครับ
ย้อนปีห้าเจ็ด
โอ้ปีห้าเจ็ดอะครับอืมหนึ่งร้อยบาทครับ
ทำมันปีหกศูนย์ หน้าหันข้างหันข้างปีหกศูนย์
ปีนี้หันข้างครับปีหกศูนย์นะครับ นี่ครับ
เจ็ดแปดปีห้าเจ็ดนะ
หนึ่งร้อยบาทเองครับทุกคน ถือว่าราคาก็น่า เช่าบูชาไว้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ หลวงพ่อเงินเหมือนกันครับเหรียญหลวงพ่อเงิน
ตัวเล็กตัวข้างตัวเล็ก
นะครับหนึ่งร้อยบาทครับ นี่ อันนี้ก็อีกพิมพ์หนึ่งนะครับนี่ครับ นี่บูชาสองร้อยบาทนะครับ นี่เลยครับ โอ้นี่ พิมพ์ใหญ่เลยครับใหญ่สุดเลยครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมบูชา สามร้อยบาทครับทุกคนครับ นี่นะครับ สำหรับวัตถุมงคล ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมก็ จะมีประมาณนี้นะครับถ้า ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ